อย่างเงี้ยเนาะ ฮะ อันนี้ท้องนะ ใครจะเอาลูกตัวไหนก็บอกแล้วกันมีตัวผู้3ตัวตัวเมีย1ตัว เราไม่นิยมตัวเมียเรานิยมตัวผู้ โอเคเราเมื่อกี้เรากินถึงไหนละเราเล่นถึงไหนละ ถึงไหนแล้ววะ อ๋อชื่อเล่นเนาะเอาชื่อเล่นก่อนชื่อเล่นเลยก่อนจะรู้จักอะไรก็ชื่อเล่นก่อนละกันพี่ชื่อพี่อาร์ตหรือว่าในวงการเขาเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าอาร์ตี้ เอาดิวะ ไม่เหมือนใครนะมี2ชื่อ3ชื่อเนี่ยคบไม่ได้ อ้าวไม่อยากคบนะ นะครับก็ไม่เล่นมากเนาะเดี๋ยวจะดึกเดี๋ยวจะเย็นเดี๋ยวจะค่ำเดี๋ยวจะดึกเดี๋ยวเที่ยงคืนกันก็จะกลับบ้านกันโดนฉุดโดนอะไรพี่ก็ชอบอยู่ก็ ไม่เป็นไรเนาะ <laughs> ก็อยากให้เฮฮาปาร์ตี้โกโตเก๋กันบ้างเราก็ไม่ค่อยได้เจอกันอยู่สาขาภาษาไทยแต่ก็ไม่ค่อยได้เจอเลยอย่างน้องสารที่สุดในโลก